สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางขึ้นวัดอ้าวสวัสดีก่อนน้องออมสินสวัสดีค่ะ น้องออมสินก็มาด้วยนะคะ วันนี้ ดูบรรยากาศยามเช้านะคะโอ้โหทะเลหมอกนะคะ สวยมากเลย ทะเลหมอก
เลี้ยงงู
อากาศยามเช้านะคะ
เลี้ยงอยู่ไหนดีวะ
บนภูเขานะคะ มีทะเลหมอกด้วยนะคะ
เรียนอยู่ปี
โอ้ สวยสวยสวย นี่คือสายบุญนะคะ สายบุญที่เคยมาทำบุญด้วยกันนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่พระท่านมาอยู่ใหม่ ๆ มาปฏิบัติธรรมใหม่ ๆ มาธุดงค์มาใหม่ ๆ เลยนะคะ
นาทีแก่เริ่มเอง แม่ผู้ เข้ามันตามหลังยังมีนี่ก็ยัง ทำไงยิ้มสวยทำไง ยิ้มสวยทำไงลุกได้ เราเป็นบ่อยอย่างนี้
อ้าวถึงแล้ว ตอนนี้เราก็ลงลิฟต์แล้วนะคะ ถึงแล้ว
ปิดประตูให้สนิทด้วยครับขอบคุณครับ ออกจากลิฟต์แล้วกรุณาปิดประตูให้สนิทด้วยครับขอบคุณ
อ้าวน้ำเด้อ๋อเออไป
ออกจากลิฟต์แล้วกรุณาปิดประตูให้สนิทด้วยครับ
ปิดประตูลิฟต์ให้สนิท ไปให้มันยางเลยลูก จะได้ออกกำลังกายแข็ง มา
ระวังดู
สิบปีก่อนแล้นเลยจัง
บนหินทรายก็ สองรอบสามรอบคุณ
เก้ารอบมือหนึ่ง
เหมือนมือเการอบค่อย ค่อยยังยอมแพ้ป้าอบเลย
แห้ง
หนหินนะยอมยอมแพ้ป้าอบกับป้ากูล
แม่คุณก็กันนะเอฟ
แข็งแรงจน
จะได้
เสร็จแล้วเหรอเมื่อเสีย
อ่า
เต็มจะได้
ตอบแห้งเดี๋ยว
เต็มเลย
นั่นล่ะ
มีอยู่
มีค่ะมีค่ะ
มีกะเพราอะไรยัง
ว้าวอยู่เขามันมีพัน ตาเดียว
พระองค์ทรงตรัสรู้แล้ว รู้ว่ามันไม่ได้มีอะไรเป็นเรา
ตอนนี้เราก็เดินขึ้นไปข้างในนะคะ
เจ็บลายมาก ไปลำบาก
ทางเดินก็ร่มรื่นนะคะ
อย่างเด็กน้อยนะมือเนาะ
ใส่
มารู้ไหม
เราก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ
นี่อะไรแม่ บอกแน่นอนแบบ
มามาลูกมา โอ้ หนูออมสินแข็งแรงจังเลย ก็มาถึงวัดแล้วนะคะก็ เตรียมรอตักบาตรนะคะ
ไข่เนาะ
ใส่กับป้าเลยใส่กับป้า
โทรศัพท์จาน
ไม่เป็นไร
ฉันเลยนะ
ค่ะน้องวิว ตอนนี้ก็เตรียมรอตักบาตรนะคะ
มาก
น้องออมสิน เตรียมตักบาตรนะคะ
ประมุขแวดล้อมด้วยสงฆ์สาวกของพระองค์ทั้งหมด
แต่ที่มันเกินค่อยดิ
เอ
กินมันเรียบร้อย
รอตักบาตรนะคะ
ปีเก่า เดี๋ยวส่งท้ายปีเก่า มันก็ดีเหมือนกันนะ ช่วงเวลาที่ กระตุ้นเรา ทำให้เราเนี่ยหันมามองดูตัวเอง หันมาสำรวจตัวเอง อะไรที่มันไม่ดีมันบกพร่อง เราแก้ไขให้มันดีขึ้น เราก็จะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็ต้อนรับปีใหม่ ก็ต้องอะไรที่มันดีล่ะที่เราจะ สมควรทำ ที่แต่ก่อนมันไม่อยากทำ แต่คราวนี้เป็นเหมือนเจ้าของวัดนะ อันนี้เป็นวัดได้เพราะอาศัยชาวบ้านกกตูม มาช่วยกันทำขึ้นมา ช่วยสร้างวัดสร้างวาตั้งแต่ยังไม่มีกระเช้านะ ของนี่ก็ หาบหามขึ้นมาแบกขึ้นมานะ ปูนอย่างนี้ก็ต้องแบ่งใส่คุ แล้วก็หาบขึ้นมา ได้คนละเที่ยวสองเที่ยว ตอนเช้าแล้วก็ไปทำงาน บางทีก็มาทั้งวัน มาช่วยกันพัฒนา พอดีช่วงนั้นนะมันเป็นช่วงที่มันเนี่ยมัน ราคามันตกมากๆเหลือกิโลละ สี่สิบสตางค์นะ ปลูกมันเอาไว้แล้ว แค่จะไปขุดเอามาขายเนี่ยยังไม่คุ้มเลย ก็เลยบอกว่าเออ แสดงว่าพวกเราเนี่ยทำบุญมาน้อยไม่ค่อยมีบุญ เพราะพระเจ้าบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดได้เพราะบุญ งั้นมาช่วยกันสร้างวัดดีกว่า ก็เลยมาช่วยกัน ก็ไปขอไม้กับ เจ้าหน้าที่อุทยานเอาไม้ที่มันล้มไม้จะล่นไม้ล้มไม้อะไรอย่างเงี้ย จ้างเขาเลื่อย เลื่อยแล้วก็เนี่ยชาวบ้านขน โอ้ยบางทีมันลงไปนู่นเลยนะ มันอยู่ตามเชิงเขาอะ อยู่ตีนเขา ต้องทยอยช่วยกันทอยขึ้นมาแบกขึ้นมา แต่มันมีความอัศจรรย์อย่างหนึ่งนะ ทำแล้วก็ ก็ก่อนจะกลับนี่ก็พากัน นั่งสมาธิ ภาวนา แล้วก็พาแผ่เมตตาอุทิศบุญนี่แหละ พอกลับลงไปแล้ว มันไม่เหนื่อยนะ เอออันนี้พูดกันนะชาวบ้านพูดกันเลยไม่เหนื่อยคนที่เคยนอนไม่หลับหลับสบาย เออมันแปลกนะ บางทีก็ไปโดนจิตโดนใจคนนู้นคนนี้ให้มา เนี่ยนี่แสดงว่า มีเทวดา ที่เขาอยากช่วยสร้างวัดอยากให้เป็นวัด เราก็ตั้งใจด้วยอยากให้เป็นที่ปฏิบัติธรรม เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้อยากให้อยู่นะก็เป็นหน้าที่ของเขานะเราไม่ถ้ามีพระมาอยู่ก่อนอื่นให้ผลักดันออกซะก่อน เราไปอ่านมาแล้วกฎหมาย ที่เขาประชุมกันเอาไว้นะ เราก็เตรียมพร้อมอยู่ แต่ถ้าเราก็ผลักดันแล้วมันผลักดันไม่ได้เขาจะให้อยู่ไว้อย่างนั้นนะเออเรารู้แล้ว เวลาเข้ามาก็โอ้ ก็เอาพออยู่ได้ไม่ได้ทำอะไรมากมาย ญาติโยมเขาก็อยากทำบุญ อยากใส่บาตรอยากมีพระ ก็ให้เขามีโอกาสได้ทำบุญ พอมีอุปสรรคมีปัญหาชาวบ้านก็ช่วยกันดูแลนะปกป้อง เราถึงไม่ลืมบุญคุณนะ ถ้ามีอะไรก็นึกถึง ก็ ชาวบ้านมีอะไรให้ช่วย ก็ช่วย ช่วยตามกำลัง ถ้ามันเกินกำลังก็บอกว่าเออปีนี้มันเกินนะ ต้องปีต่อไปนะ อันนี้มันก็ ก็ได้อาศัยข้าวปลาอาหาร ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ไม่เคยอดนะ
เจ็บเจ็บดูนะ
แต่แม้จะบิณฑบาตอยู่นี่หน้าวัดนี่ อยู่สี่
เบอร์เบอร์
สี่ครอบครัวไม่ใช่วัด
ให้
ก็มีทั้ง อาหารมีทั้ง ขนมผลไม้อะไรอยู่เรื่อยๆ อดอยากไม่มีเหลือ ก็จะมีโยมตามขึ้นมาด้วย ฉันเสร็จแล้วก็ อาหารก็ให้โยมเอาลงไป เอาล้างบาตรอะไรให้ ทำความสะอาดเช็ดบาตรทำจนถึงปัจจุบัน รวมกับบุญของครูบาอาจารย์ ให้แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า เทวดา ที่รักษา ข้าพเจ้า เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ให้แก่ญาติเทวดาที่รักษาและนายเวร ของพ่อแม่สามีภรรยา ลูกหลานพี่น้องผู้มีพระคุณของข้าพเจ้า ให้แก่ญาติเทวดาที่รักษาและนายเวร ของผู้ที่น้อมนำข้าวปลาอาหาร จตุปัจจัยไทยทานทั้งหลายมาถวายผู้ที่มีส่วน อุปถัมภ์ค้ำจุนมีส่วนช่วยกันบริหารจัดการช่วยกันดูแลแก้ปัญหาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ให้แก่ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้ดวงวิญญาณทั้งหลายที่กำลังต้องการบุญ จากข้าพเจ้าอยู่ในขณะนี้ทุกชั้นทุกภูมิขอท่านทั้งหลายจงยินดีรับเอาบุญของข้าพเจ้า ที่รวมกับของครูบาอาจารย์ นี้ด้วยเถิด ให้บุญไปให้บุญไปให้บุญไป รวมบุญกับครูบาอาจารย์แล้วให้ไปให้ไปให้ บุญยิ่งให้บุญยิ่งเพิ่มนะ ผู้ที่กำลังดูไลฟ์สด ด้วยกันเถิด เอากราบพระแล้วก็แม่ชีพาสวดมนต์ย่อๆสักหน่อยนะ สวดมนต์ที่เก่าเลย
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาเด็กๆหลวงปู่มีรางวัลนะเนี่ย